เรื่องของรถไฟความเร็วสูงปีหน้าอินโดนีเซียก็จะเปิดใช้งานนะคะและน่าสนใจถึงการที่เตรียมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้โดยเฉพาะในการประชุม จี ยี่สิบ รถไฟความเร็วสูงสายอินโดนีเซียจีนไม่แน่นะคะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็อาจจะเป็นผู้นำท่านแรกๆที่ได้ใช้บริการก่อนใครเพื่อนด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
อินโดนีเซียมีแผนจะเปิดใช้บริการรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศในเดือนมิถุนายนปีหน้า และคาดว่าจะมีการซ้อมเดินรถในอีกไม่นาน หลังจากที่จีนได้ส่งตู้รถไฟจำนวน แปด ตู้จากท่าเรือในเมืองชิงเต่ามณฑลชันตงมาถึงอินโดนีเซียแล้ว โครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่งเชื่อมระหว่างกรุงจาการ์ตากับเมืองบันดุงมีระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรช่วยย่นเวลาในการเดินทางจากปกตินานกว่า สาม ชั่วโมงเหลือประมาณ สี่สิบ นาที โครงการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รถไฟถูกออกแบบให้ใช้ความเร็วได้ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรายงานว่าโจโควิโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซียมีแผนจะเชิญสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีน
欢迎总统先生访华，
เข้าร่วมทดสอบการเดินรถไฟขบวนดังกล่าว
我很高兴，时隔
ซึ่งปีนี้อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมกลุ่มประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ยี่สิบประเทศหรือ
三年再次会面面对面的会见。
จี ยี่สิบ ที่เกาะบาหลีระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน โดยผู้นำจีนตอบรับเข้าร่วมประชุมแล้ว
你是北京冬奥会后中国接待的首位外国元首，
คาดว่าหลังเสร็จสิ้นการประชุมผู้นำอินโดนีเซียอาจจะเชิญผู้นำจีนทดลองนั่งรถไฟขบวนดังกล่าว
这个也体现了我们双方关系啊。
ทั้งนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุงของอินโดนีเซียเป็นโครงการในต่างประเทศโครงการแรกที่ใช้เทคโนโลยีและระบบการเดินรถรวมถึงอุปกรณ์จากประเทศจีนอย่างเต็มรูปแบบ และยังเป็นรถไฟความเร็วสูงที่มีความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย คาดว่าโครงการนี้จะช่วยบรรเทาความหนาแน่นของการจราจรระหว่างกรุงจาการ์ตากับบันดุง ขณะที่เอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศจีนระบุว่า โครงการนี้ไม่เพียงยกระดับเทคโนโลยีรางรถไฟฟ้าในประเทศอินโดนีเซียเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมการจ้างงานตลอดจนกระตุ้นการผลิตและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในหลายพื้นที่อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีความคาดหวังว่าบริษัทอื่นๆนอกจากจีนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในอินโดนีเซียรวมถึงกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินโดนีเซียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในขณะที่จีนคาดหวังว่ารถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้ อาจจะจูงใจให้ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมาพัฒนารถไฟความเร็วสูงและการขนส่งทางรางระหว่างเมืองด้วยอุปกรณ์ของจีนมากขึ้น หลังได้เห็นตัวอย่างการใช้งานของโครงการนี้และในโครงการทางรถไฟจีนลาว ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนแถบและเส้นทางหรือ Belt and Road ของจีนที่ต้องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงตลาดการค้าระหว่างจีนกับประเทศต่างๆทั่วโลก